อ้อเพิ่งเข้าใจวันนี้แหละว่าทำไมคนจนถึงเข้าไม่ถึงกฎหมาย แล้วก็สู้คนรวยไม่ได้ ในเรื่องกระบวนการยุติธรรม เพราะที่ผ่านมาอ้อช่วยเหลือแต่เคสคนจนนี่แหละที่เขาเข้าไม่ถึงกฎหมายและวันนี้มาเจอกับตัวเอง รู้ซึ้งมากๆ13หมายไม่มีค่ะตอนนี้มีมาแค่2หมายนะคะ ที่สกลนครกับสน.คันนายาว ที่มีคนพาแม่เด็ก ไปร้องเราเรื่องพรากผู้เยาว์อันนี้อ้อก็มีหลักฐานค่ะ หมายอื่นยังไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่รู้แหละอ้อจะทำเรื่องขึ้นไปที่สตช.ทั้งหมดถ้ามีอะไรเป็นหมายเรียกของอ้อแล้วไม่ผิดปกติอ้อเล่นหมดอะค่ะ ไม่ว่าใครจะไปร้องอ้อว่า13หมายลูกชงลูกแชร์เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะพื้นที่สน.ไหนเดี๋ยวอ้อจะไปร้องที่สตช.ทั้งหมดเลยถ้าเป็นคดีอะไรที่เกี่ยวกับชลิดานะคะ ก็ไม่มีคู่กรณีอยู่แค่นี้อะค่ะ ใช่ไงอ้อยังโดนขนาดนี้แล้วตาสีตาสาที่เขาแม่งไม่รู้กฎหมายอะไรเลยอะ หมายเรียกรอบ2ไปค้างอยู่ที่ไหนไม่รู้ค่ะ ผู้กำกับบอกว่าส่งตั้งแต่วันที่1 สิงหาเขาบอกฮะ ห่างจากหมายแรก5 วัน1 สิงหาเนี่ยสกลไปหนองคายเนี่ยมันใช้เวลาเดินทางขนาดนั้นเลยเหรอคะ คือเขาไปแจ้งที่สกลถูกไหม เขาก็จะส่งเรื่องไปที่หนองคาย ขนาดคันนายาวเนี่ยไกลกว่าสกลอีกเขายังส่งไปหนองคายไม่กี่วันก็ถึงอะ ถึงก่อน5 วันอีกหนองคายอะ ของคันนายาวนะแต่ของสกลไปหนองคายเนี่ยใช้เวลา20 วันยังไม่ถึงเลย แย่มาก <laughs> ใช่ค่ะถ้าหมายสองอ้อไม่ไปเนี่ยโดยที่อ้อไม่ทราบเนี่ยอ้อโดนหมายจับ เสียความรู้สึกมากๆ ก็ท่านผู้กำกับบอกเองว่าหมายออกวันที่1หมายส่งไปวันที่1แล้วครับเราก็เฮ้มานั่งคิดเดี๋ยวนะ หมายแรกของกู27ได้รับจริงๆ31วันที่1ปุ๊บหมาย2ส่งไปหนองคาย
เหมือนเราโทรไปปุ๊บมันออกหมายสองต่อเลยอะ รอบแรกอะ
ใช่ ใช่
ทำงานไงวะ
คืองงมากอ่ะ ก็คงต้องแถลงข่าวแล้วค่ะเรื่องนี้เพราะไม่ไหวแล้ว อ้อไม่อยากมีปัญหากับตำรวจเลยนะ แต่คุณไม่ให้ความเป็นธรรมอ้อเลย เดี๋ยววันที่ไปสตช.ก็คงจะต้อง เขานับวันที่ออกหมายที่1กับที่2มันต้องห่างกันประมาณ15วันทำการค่ะคุณ หมายวันที่ <laughs> หมายครั้งที่1นัดอ้อ27แต่หมายถึงอ้อ31พอ31ปุ๊บเราโทรไปหมายครั้งที่2ออกวันที่1เลย แต่หมายครั้งที่2ก็ยังไม่ได้รับ เข้าใจไหมคะ คุณเข้าใจที่อ้อไล่ไทม์ไลน์ไหม อ้อเคยแต่ไปร้องขอความเป็นธรรมให้คนอื่นนะคะ นี่เป็นครั้งแรก ก็ใช่ที่1ออกวันที่20ไม่ใช่คุณไม่เข้าใจอ่ะ คือตอนนี้หมายยังไม่ถึงอ้อเลย นะหมายนัดวันที่20แล้วอ่ะ ไปดองบ้านใครอะคะ คนที่ถ้าไม่ชอบอ้อแล้วจะมา พูดแบบว่า จะให้อ้อผิดให้ได้เนี่ยอย่ามาคุยกันเลยดีกว่า อ๋อพี่ไม่ไปร้องน้องกันหรอกเดี๋ยวพี่แก้ปัญหาเอง คนที่ไม่เข้าใจอ้ออาจจะอธิบายยังไงอ่ะ คือหมายแรกเนี่ยที่อ้อเข้าใจเนาะหมายแรกเนี่ยถ้าเราไม่ไปใช่ไหมถ้าวันที่27อ้อไม่ไปถูกไหมคะ เขาจะมีเวลาให้เรา15วันถูกไหมอ้อเข้าใจถูกไหม ใส่เข้าใจถูกบอก27ต้องบวกอีก15วันหรือเปล่า ถูกไหมคะเขาต้องมีกรอบเวลาให้เรามารับทราบข้อกล่าวหา15วันถ้าหลังจาก15วันไม่มา ก็จะมีหมายเรียกครั้งที่2ถูกไหมคะ เข้าใจถูกเนาะ แต่หมายเรียกครั้งที่2ออกหลังจากที่อ้อได้รับหมายเรียกได้4วัน สรุปอ้อเข้าใจผิดหรือตำรวจเข้าใจถูกหรือยังไง ต้องการให้อ้อโดนหมายจับเหรอคะต้องการให้อ้ออับอายเหรอคะ ต้องมีระยะเวลา15วันหลังจากรับหมายแรก27สมมุติเขานัดอ้อ27นะ27 28 29 30 31 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ต้องมีหมายเรียกครั้งที่2ถูกไหมคะแต่หมายเรียกครั้งที่2ออกวันที่1และนัดอ้อวันที่20อ้อปรึกษาแล้วค่ะ ถามแล้วค่ะก็ผิดปกตินั่นแหละ เอาแค่อ้อไม่ใช่นักกฎหมายอ้อฟังอ้อก็ว่ามันผิดปกติเพราะอ้อเองก็ทำเคสอื่นๆที่ช่วยเหลือคนมา มันก็ผิดปกติ ก็คงจะร้องเรียนแหละรอบนี้เพราะว่า ไม่โอเคเลย อ้อยอมมาตลอดนะคะอ้อไม่ตอบโต้อ้อไม่อะไรอ้อรอเข้าสู่กระบวนการตลอด แต่การทำแบบนี้คุณแบบ
ราคาเท่านี้ใครๆก็ต้อง
ที่อ้อทราบว่าอ้อโดนหมายสองเนี่ย คือช่างมันรอบแรกแต่รอบสองถ้าอ้อไม่โทรนัดวันนี้ อ้อจะไม่รู้เลยว่าหมายสองอ้อออกแล้ว โดยที่อ้อยังไม่ได้รับหมายเลยหมายสองก็คือนัดวันที่20คือพรุ่งนี้ค่ะแต่หมายอยู่ไหนอะ หมายอยู่ไหนอ้อยังไม่ได้รับเลย คุณคะ หมายนัดวันที่2คือวันพรุ่งนี้ค่ะ แต่อ้อยังไม่รับหนังสือเลยค่ะ ยังไม่รับจดหมายใดๆเลยค่ะ จากสกลมาหนองคายนี่มันไกลมากเลยใช่ไหมอะ อ้อโทรถามตลอดนะคะอ้อยังมีไลน์อ้อยังมีบ้านเขียวที่อ้อบันทึกไว้นะคะ มีค่ะ